สำหรับสายปลานิลธรรมชาติ ผมแนะนำหมายนี้เลยครับ บ่อพ่อบ่อแม่ ดอนพุทรา อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม
ลงไปมันถอดเลยอะลงไปมันกินถอดเลยอะ ซัดกลางน้ำเลย
อาการทุ่นไม้ตายญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้คันที่ใช้ตกจะเป็นคันระยะ 5.4 ตั้งตกแบบไม้ตายญี่ปุ่น ชิ่งหน้าตะขอเดียว เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งฝอย แล้วก็บีบเหยื่ออ่อยนะครับ มาดูผลงานปลาที่ได้วันนี้กันครับ